กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Angel DeathGame และในวันนี้นะครับผมเองได้มาเล่นเกม Sky Hero นะครับซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกม Mobile นะครับผมหรือว่าเกมในมือถือนั่นเอง นะครับผมจากเท่าที่ผมดูมาเนี่ยน่าจะเป็นเกมเปิดใหม่นะไม่รู้ว่าเปิดมานานหรือยังนะครับแต่พอดีไปหาในเอ่อ Google Play หรือว่า Play Store มั่วๆนะฮะแล้วอยู่ๆก็เจอเฮ้ย Sky Hero นะครับก็ลองเฮ้ยกดโหลดมาเล่นดูนะฮะเล่นตาแรกหรือว่าเข้าเกมมานี้คือแบบ ถูกใจมากครับผมคือตัวละครมันจะเป็นพวกแบบ ยังไงอ่ะเป็นพวกเทพนะครับผมพวกเอ่อไซอิ๋วพวกลิงอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเทพของฝั่งจีนนะครับผมซึ่งตัวผมเองผมก็ชอบพวกเอ่อพวกเทพอะไรพวกนี้อยู่แล้ว นะครับก็เลยให้ลองเล่นดูนะครับเล่นไปเล่นมาไอ้เชี่ยแม่งหนุกครับหนึ่งสนุกสอง CG แม่งโคตรอลังการนี่กูพูดแบบไม่ได้ค่าโปรโมทเลยนะเนี่ยคือแบบทุกอย่างสวยมากครับก็เลยอ่ะมาแนะนำให้เพื่อนๆมาเล่นกันดีกว่านะครับผมหรือว่ามาแนะนำเกมดีกว่านะครับก็อ่ะ Sky Hero นะครับผมก็อยากจะโหลดก็ ไปโหลดกันใน Play Store กันเอาเองนะฮะจะไม่ทิ้งลิงก์โหลดนะครับเพราะว่าไม่ได้เงินนะจ๊ะตามนั้นนะครับผมตอนนี้ก็อ่านรับของรางวัลมาก่อนนะครับผมมีรางวัลออกแบบออนไลน์ด้วยนะยิ่งเราออนไลน์ได้อยู่ประมาณเก้านาทีสิบนาทีสองชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ได้ของฟรีเรื่อยๆนะครับซึ่งตัวเกมถ้าเราเล่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีสอนอยู่แล้ว นะครับผมเพราะฉะนั้นผมเองก็ไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะก็มาเล่นกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับมาดูขุนพลแบบเทพกันดีกว่า นะครับนี่จะเป็นพวกเทพเจ้านะฮะอันนี้น่าจะเป็นไซอิ๋วนะ
ความแค้นของฉัน อุเลย
แล้วคือในเกมแม่ง เสียงพากย์ยังรอนะครับลองฟังนะลองฟังเสียงพากย์นะ
ขนาดหงอคงเจอฉันยังต้องเรียกพี่
นี่ขนาดหงอคงเจอฉันยังต้องเรียกพี่นะดูเสียงพากย์ตัวนี้กันบ้าง
นี่ เธอกล้ามองตาฉันหรือเปล่า
นี่เธอกล้ามองตาฉันหรือเปล่าเสียงน่ารักมากนะฮะมาดูเทพสายฟ้ากันบ้าง
ถึงจะดูโหด แต่ฉันใจดีนะ
นี่โหเสียงโคตรหล่อ
ความแค้นของฉันน่ะ
เนี่ย
กำลังระอุเลย
โอ้โหเสียงพากย์ยังหล่อนะ มีพากย์ไทยด้วย นะครับผมผมขอ up level ก่อนอ่ะรับทราบเรียบร้อยปุ๊บ กด up level ปั๊บเรียบร้อย อัพได้อีกปะวะ ผมมีเอ้ย อัพได้เรื่อยๆนี่หว่าอ๋อนี่ไง ปุ๊บผมมีไอ้แต้มตรงนี้อยู่ตั้งเยอะนะฮะก็เออเวลตันที่เท่าไหร่วะ มันดูเวลตรงไหนวะเนี่ยอ่ะเวลเก้าแล้วใช่ไหมโอเคปุ๊บ เวลสิบอ๋อมันอัพได้เรื่อยๆเหรออ๋อโอเคเวลตันละ งั้นเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งที่ผมจะปั้นตัวนี้เป็น
นี่ เธอกล้ามองตาฉันหรือเปล่า
สายอะไรวะ สาย heal หรือเปล่าสร้าง damage สี่ร้อยห้า เอ้ยปั้นตัวแทงดีกว่าปั้นเป็นตัวนี้นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ปุ๊บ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 
ขนาดหงอคงเจอฉันยังต้องเรียกพี่
โอเคแล้วก็ up level มันก่อนตรงไหนวะอ่าลืมนี่ไงปุ๊บ ปั๊บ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 โอเคเลเวลสิบเรียบร้อยครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นการเลื่อนขั้นของอุปกรณ์นะสามารถเลื่อนขั้นดาบได้นะฮะเดี๋ยวในเกมมันมีสอนแหละนะครับถ้าใครอยากจะเล่นนะฮะก็อ่ะเล่นไปเรื่อยๆมันจะมีสอนให้หมดนะครับในเกมโอเคปุ๊บนี่วัตถุดิบที่เราต้องใช้นะ ปุ๊บอัปเกรดให้มันหน่อยปุ๊บอันนี้ตัวแทงตัวแทง อ๋อของหมดนะฮะเดี๋ยวเขาไปฟาร์มของละกัน
ความแค้นของฉันน่ะ
โอเคตัวลิงตัวนี้ไม่มีอะไรมี
มันกำลังระอุเลย
skill เออนี่ไงอัพก่อน ปุ๊บปุ๊บสิบโอเคครบจ้าแล้วตัวนี้ล่ะ
ขนาดหงอคงเจอฉันยังต้องเรียกพี่
ปึ๊บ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 โอเคซึ่งในเกมตอนนี้มีของแจกเยอะมากครับผมลองเข้ามาเล่นกันดูนะฮะจะลองเล่นอะไรให้คร่าวๆดูปุ๊บอ่ะเข้า dungeon ท้าศึกนะฮะมาที่วังมังกรปั๊บ กดตรงนี้มันจะมีบอสด้วยนะในแต่ละด่านนะฮะบอสมันอยู่ตรงนี้นะฮะข้างบนสุด นะครับผมก็อ่ะด่านมีประมาณนี้นะก็อ่ะคลิกสู้ปุ๊บ กดเข้าสู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นการวางเรียงตัวนะฮะซึ่งรูปแบบการเล่นเนี่ยก็จะคล้ายเหมือนกับเกมอื่นๆเลยนะฮะเป็นออก เขาแบบเรียกแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรวะวางแผนต่อสู้ใช่ไหมแบบ เอ็ม เอ็ม โอ RPG ประมาณนั้นแหละ นะครับผมแล้วก็จะมีการเรียกสัตว์เทพด้วยนะเออถ้าเรามีเทพนะฮะหรือสัตว์เทพเราก็สามารถเรียกมาใช้หรือว่าเรียกมาช่วยได้ตอนนี้ผมมีแค่หงเพลิงนะฮะก็เลยใช้ได้แค่นี้พอกดใช้ไปปั๊บโอเคจัดเรียงวางได้นะครับผมเราจะเอาตัวอะไรขึ้นก่อนก็แล้วแต่นะฮะจิ้มจิ้มจิ้มวางไป
ขนาดหงอคง
กล้า
แค่นี้
เจอฉันยังต้อง
มองตาฉันหรือเปล่า
นะครับผมกดต่อสู้โอเคโอ้ยเจอศัตรูเลยเหรออ่ะเอ้ยนกเทพยังเรียกไม่ได้นะครับต้องให้หลอดตรงนี้มันเต็มก่อนนะฮะเนี่ยหลอดตรงนี้เนี่ยให้มันเต็มช่องก่อนเนี่ยมันจะกดเรียกได้
เรียกพี่
โอเคมีเร่ง speed ตรงนี้ นะครับการโจมตีก็จะเป็นการโจมตีแบบอัตโนมัติ นะครับถ้าเราสามารถใช้ skill ได้เนี่ยคือเดี๋ยวมันจะบอกนะครับว่าใช้ skill ได้หรือยังนะฮะมันจะมีบอกหมด โอเคเรียบร้อยเหลืออีกสามช่วงนะฮะก็จะถึงบอสละโอเคกดสู้ กดต่อไปโอเคมาละปุ๊บ จังหวะนี้ก็สามารถเลื่อนดูได้นะฮะคือแบบเนี่ยมันเลื่อนได้นะ ซูมเข้าซูมออกได้หรือเปล่านี่ไม่รู้นะแต่รู้ว่าภาพในเกมมันสวยมาก นะฮะอลังการมากๆเลย นะครับเดี๋ยวจะใช้ skill หงอคงสักอันหนึ่งแล้วกันนะปุ๊บกดคลิกกดเลือกเป็นเลเซอร์แล้วกันโอ้โหพลังไฟฟ้าโอ้แล้วดูของนี่มาเต็มเลยเมื่อกี้ ตีตัวหนึ่งนี่ drop ของเยอะมากอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะฮะมันคือฉากปรากฏตัวของบอสในเกมนะฮะคือเท่มาก นะฮะถ้ามันมีบอสในเกมแล้วเอ้ยเรียกนกเพลิงมาก่อนนี่นกเพลิงมันจะใช้ skill ของมันเองนะอัตโนมัติ
เอาฉันซะ
ปึ๊บแปลงร่างใช้สกง skill อะไรก็ว่ากันไปนะรัวๆอ้าวผ่านละ จบเฉยนะฮะ <laughs> ผ่านโคตรไวนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่สบายนะฮะอาจจะหายหายหน้าหายตากันไปสักนิดนึง นะครับผมก็อ่ะยังไงก็ขอบคุณที่ยังติดตามรับชมกันอยู่นะครับโอเคอ่ามันสอนให้อะไรไปเนี่ยเนี่ยกดออกปุ๊บ ไปที่ขุนพล อ่ามาอัปเกรดอะไรเอ่ย
หงอคงเจอฉันยังต้องเรียกพี่
อ๋อนี่ไงเลื่อนขั้นโอเคปุ๊บกดเลื่อนปุ๊บได้อะไรเอ่ยปลดล็อก skill ใหม่ใช่ไหม ปั๊บโอ้เรียบร้อยนะฮะรับทราบกดเคลียร์ ปุ๊บดูเหมือนว่าเราจะได้ skill ใหม่มาแล้วนี่ไง เป็น skill อ่อฟันนะครับผมเป็นรอยเท้านะ skill นี้ทำอะไรเอ่ย ใช้ขวานโจมตีเป้าหมายทำให้ศัตรูที่อยู่ใกล้สุดเกิด damage ระดับกลางสร้างความ damage สองร้อยแปดสิบแปดนะครับผมส่วนงอคงผมมันอัพได้ยังวะ
ความแค้นของฉันน่ะมันกำลังระอุ
ปุ๊บนี่ไงเลื่อนขั้นได้แล้วกดเลื่อนสิครับจะรออะไร ปิงปิงปิงโอ้ยโอ้มันมีคลิกท่าอย่างนี้ด้วยเหรอโอ้เท่เว้ย
ดังไฟฟ้า ผลดังไฟฟ้า ผลดังมังกร
โอ้โหผลดาบมังกรนะชื่อท่า ไหนลองดูซิเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนขั้นก่อน โอเคเรียบร้อย อ่าอัปเกรดให้มันเท่ๆนิดนึง ท่าเมื่อกี้คือท่าไหนท่านี้เหรอ เนตรสวรรค์นะครับผมสร้าง damage สามร้อยสาม นะฮะเอ้ยอัพเลยปึ๊บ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 เรียบร้อยนะครับผมแจ่มจริงกระเทียมดอง
นี่
นะฮะตัวนี้เอ่อ
เธอกล้ามองตาฉันหรือเปล่า
ไม่เอาดีอ่ะ
ความแค้นของฉันความ
ปั้นสองตัวดีกว่าไอตัวพวกนี้ไม่ค่อยปั้นนะครับเก็บเก็บไว้อย่างนั้นแหละ
ขนาดหงอคงเจอฉันยังต้อง
ความแค้นของฉันน่ะ
โอเคมีแค่นี้ปุ๊บกดออก
มันกำลัง
ปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยกดท้าศึกเหมือนเดิมจ้า อ่ะจะถึงบอสแล้วในวังมังกรอุ้ยอันนี้มันสู้กันบนหลังอะไรเนี่ยบนปลากระเบนเหรอใช่ป่ะ หลังบนปลากระเบนอุ้ยดู อุ้ยฉากอลังการมากอุ้ย โคตรชอบเกมนี้ผมน่าจะติดแน่นอนนะฮะคือฉากอลังการมากครับผม เฮ้ยเท่ว่ะ โอ้มีอย่างนี้ด้วยเฮ้ยเท่เว้ยชอบเว้ยเป็นเกมมือถือที่แบบ CG โหดมากครับผม ดูทรงแล้ว CG โหดมาก โอเคปุ๊บอ่ะให้มันตีตีไปก่อนตีอัตโนมัตินะฮะอันนี้น่าจะเป็นการใช้ skill อัตโนมัติโอเคตี
สายฟ้าส่องแสง
นี่สายฟ้าส่องแสงด้วยเป็นไงปุ๊บ
หอกดังไฟฟ้า
โอ้โหหอกพลังไฟฟ้าพลดาบมังกรเป็นไงล่ะ
ผลดังมังกร
แม่งโคตรฟิวฟาวมะพร้าวแก้วกิงกล่องแก้วเป่ายิงฉุบชุบชุบอ่ะเรียบร้อยถึงบอสละ สู้สู้อ้าวยังสู้กับบอสไม่ได้ใช่ไหมกดออกไปก่อนปุ๊บให้ติ๊กตรงนี้ อ่ามาที่ไซอิ๋วนะฮะ
ความแค้นของฉันน่ะ
หงอคงหงอคงปุ๊บติ๊กอันนี้เอ้ยมีตีบวกด้วย
มันกำลังระอุเลย
อ่าตีบวกตีบวกใช้อะไรเอ่ยใช้เงินใช่ไหมใช้แค่เงินอย่างเดียวใช่ไหมลองกดดิ ปุ๊บมันจะมีการแตกปะวะ อุ้ยได้คีนะฮะกลายเป็นบวกเจ็ดเจ็ดเค อุ้ยทำไมมันตีบวกง่ายจังอะ อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีได้เท่าไหร่เนี่ยตีได้ถึงสิบหกนะฮะการตีบวกใช้แค่เงินเอง โอ้ดีเว้ยเฮ้ย โอ้ยงั้นตีบวกห้าครั้งโอ้โหติดคีด้วย โอ้ยไม่มีการแตกด้วยว่ะ ผมมองว่าต่อไปถ้า item มันโหดกว่านี้มันน่าจะมีการแตกนะ อันนี้แลนมันตีบวกง่ายๆนะฮะโอ้ยเล่นง่ายมากดูดิ โอ้โหตีบวกให้ถึงสิบหกให้หมดปึ๊บปึ๊บ เออการตีบวกใช้แค่เงินเองดีเว้ย โอเคโอ้ยมีการตีบวกแบบทันทีด้วยนะฮะกดยืนยันอะไรประมาณนี้อ่าเรียบร้อยตีบวกแบบทันที นะฮะอันนี้ยังเลื่อนขั้นไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เอ่อขุนพลต้องใช้เอ่อสิบสอง อ๋อต้องเลเวลตัวละครเราเป็นสิบสองก่อนนะฮะถึงจะใช้ได้ โอเคอัพเลเวลอ่ะยังอัพไม่ได้นะ
ขนาดหงอคงเจอฉันยังต้องเรียกพี่
จึ๊บ ตีบวกทันที ปับโอ้ใช้แค่เงินเองไว้แจ่มว่ะ เลื่อนขั้นเรียบร้อยโอเค
ถึงฉันจะดูโหด
นี่
ถึงฉันจะดูโหด
อื
แต่ฉันใจดีนะ
มอัพอะไรตัวนี้ดีวะ เฮ้ยตัวนี้ยังไม่อยากจะอัพอะ
นี่ เธอกล้ามองตาฉันหรือเปล่า
อืมแต่การอัพมันก็ใช้พวกอุปกรณ์นิดๆหน่อยๆเนาะมันก็เอ้ยก็ดีนะ เออใช้เงินนิดเดียวเองบวกๆไปเถอะนะครับพวกนี้
ฉันจะดูโหด แต่ฉันใจดีนะ
สามพันหกโอ้ยเงินเรามีทั้งสองหมื่นเก้าใช้ใช้ไป
นี่ เธอกล้ามองตาฉันหรือเปล่า
นะฮะอย่างงกอย่างงกนะฮะส่วนในนี้ก็ใช้เป็นอ๋อพวก อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้เนาะก็ อัพไปเลยก็ได้ปะ ปึ๊บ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 โอเคเรียบร้อยเหลือสี่พันนะฮะอ่ะอัพอัพไป
ถึงฉันจะดูโหด แต่ฉันใจดีนะ
มันจะได้เก่งๆไง เอออัพง่ายดีว่ะเล่นง่ายเล่นง่ายดีอ่ะเลื่อนขั้นหน่อยแล้วกัน
นี่ เธอกล้ามองตาฉันหรือเปล่า
ปึ๊บ อ่าปึ๊บกดดิมันจะมีอะไรเอ่ย
จงอยู่ในนิทราภายใต้รอยยิ้มของฉัน
โอ้โอ้โอ้เท่เว้ยอันนี้อัพ skill ใช่ไหม โอเคเรียบร้อยหมดละการอัพตรงนี้ก็ใช้เป็นพวกหินศิลาตรงนี้เนาะ
ฉันจะดูโหด แต่ฉันใจดีนะ
โอเคส่วนการบวกดาวเพิ่มน่าจะเป็นการใช้การ์ดอันนี้อ๋อโอเคเหมือนก็
ความแค้นของฉันน่ะ จะระอุเหรอ
เกมทั่วๆไปแหละแต่เราต้องศึกษาไปเรื่อยๆเนาะ
นี่
ถึงฉันจะดู
อีกอย่างหนึ่งคือเกมมันเล่นง่ายนะผมมองมันเล่นง่ายนะเกม
นี่ เธอกล้ามองตาฉันหรือ
ขนาดหงอคง
มันเพราะว่ามันเป็นภาษาไทยไงนะฮะตามนั้นอ่ะงั้นอัปเกรดนี้ไปแล้วกัน
ความ
skill โอเคเลเวลสิบอัพไปเรื่อยๆอันนี้คืออะไรอ่ะ สำหรับศัตรูเลเวลสี่สิบต่ำขึ้นไปสร้างภาพลวงตาอ๋อสะกดจิต อ๋อโอเคเป็นสะกดจิตศัตรูนะ โอเคตรงนี้อัญเชิญนะฮะมีอัญเชิญฟรีด้วย ปึ๊บก็เปิดสุ่มพวกการ์ดพวก item อะไรก็ว่ากันไปนะและอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูมันมีโหมดบินด้วยนะฮะโหมดบินอยู่ตรงเอ่อตรงไหนวะ หาแป๊บเอ่อนี่นี่นี่โหมดมังกร นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะแล้วเราก็กดบินอิสระปรับเราสามารถบินได้ครับผมบินไปเก็บของข้างนอกได้ นี่กดการบินกดพุ่งนี่เป็นไง โคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยวนะฮะโอ้โหบินไปเก็บ item ได้นะถ้าตัวละครตัวไหนมันบินได้เราก็สามารถเลือกมาบินได้เห็นไหมเนี่ยอ่า เป็นไงโอ้โหโคตรเฟี้ยว เป็นการบินมากดเอ่อมาเก็บฟาร์มของนะฮะเออชอบเกมนี้เว้ยผมเพิ่งเล่นได้ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยนะฮะก็อ่ะมา cast ให้ดูเลยแล้วกัน นะครับผมชอบตรงที่ว่า รูปแบบเกมมันหลากหลายดีไงมันไม่ซ้ำซากจำเจน่าเบื่อ นะฮะและอย่างหนึ่งคือส่วนตัวผมชอบพวก เทพของฝั่งจีนอยู่แล้วนะครับพวกไซอิ๋วพวกอะไรเงี้ยผมชอบดูมาตั้งแต่เกิดนะฮะมันสนุกดีนะฮะก็เลยมามาเล่นแล้วก็แนะนำเพื่อนๆแล้วกัน โอเคเรียบร้อยปุ๊บดูดก่อน ปุ๊บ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 โอเคแล้วก็อ่ะกลับปุ๊บย้อนกลับปุ๊บอยู่หลังมังกรเหมือนเดิมนะฮะกลับเข้าสู่เมืองหลัก โอเคเรียบร้อยปุ๊บอ่ามีการอ่านี่ไงรับของ รับทราบเรียบร้อยต่อไปอ่าสัตว์เทพ อ๋อสัตว์เทพมี skill ให้อัพด้วยนี่หว่าลืมไปนี่ไง โอเคอัพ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 ไปก่อน แล้วก็ skill ตรงนี้เราอัพได้ยังวะ ยังไม่ได้นี่ ปึ๊บเห็นไหมยังไม่ได้ยังไม่มีนี่หว่าเรายังไม่มีพรสวรรค์เลยอะ โอเคเรายังไม่มีพรสวรรค์ตรงนี้เราไม่สามารถอัพได้นะ โอเคแล้วก็มีการฝึกอ๋อการฝึกต้องใช้นี่เฮ้ยได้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 ใช้ได้นี่หว่าได้ปะวะ ไงฝึกไม่ได้อ่ะ การมันต้องใช้เงิน G สองร้อยทำไมไม่ได้วะอ๋อต้องเป็นเลเวลยี่สิบแปดก่อนนะครับผมระดับยศนะต้องเป็นเลเวลยี่สิบแปดก่อนโอเคงั้นไปสู้กับบอสดีกว่า นะฮะจะได้ข้ามเมืองได้มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยนกเทพผมยังเรียกไม่ได้นะต้องรอเก็บเกรดก่อน เกมนี้ sound ในเกมก็ไม่ค่อยอะไรเยอะแยะนะแต่แบบเอฟเฟกต์ในเกมมันสวยนะฮะแล้วก็มันลื่นด้วยนะฮะอันนี้ผมเล่นในโปรแกรม Nox นะ N O X Nox นะครับผมซึ่งลื่นมากนะฮะลื่นกันจนแบบหัวแตกกันเลยทีเดียวเชียว นะแต่ก็ดีนะแต่ก็ดีแต่ก็ดีสนุกดีนะฮะเกมนี้ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะ Sky Hero ลองโหลดมาเล่นดูแล้วกันนะฮะถึงแม้ว่าผมจะโปรโมทไปแล้วผมไม่ได้ตังค์ก็ตามนะจ๊ะ <laughs> นี่ดูเอฟเฟกต์โอ้โหเป็นไงมีฉาก CG ปรากฏตัวอย่างนี้ด้วยนะฮะเท่มากแล้วดูตัวละครโคตรน่ารัก โคตรชอบนะตัวละครมันน่ารักดี skill นี้แล้วกัน
ไฟฟ้า
บับบับบับเรียบร้อยอ้าวตายนกเทพกูยังไม่ได้ออกมาเลยเพื่อน โอ้โหตายซะละ โอ้ จี จี easy มาก เฮ้ยแจ่มไว้เกมนี้ยังไงถ้าหากมีคนชอบเกมนี้นะฮะและอยากให้ผมเล่นเกมนี้เรื่อยๆหลายๆ อี พี นะฮะ กระทืบไลค์เลยครับผมกดไลค์เยอะๆกดแชร์เยอะๆครับผมแล้วก็ช่วยกันดูนะครับก็อ่ะเดี๋ยวผมจัดเต็มแน่นอนนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับเพราะว่าส่วนตัวคือตอนนี้ผมชอบมากอุ้ย What cutscene อันนี้ cutscene อะไรเนี่ย quest หลักใช่ป่ะ โอ้รวมพลังกันด้วย โอ้อย่างเท่ โอ้ยเจอบอสเหรอโอ้ยนี่ราชาสายฟ้านี่โอ้ยสู้ไม่ไหวแน่นอนดูทรงละ
ดังไฟฟ้า คนดังมังกร
เลเวลมันแปดสิบอะโคตรโหดอะ เฮ้ยราชามันเกิดเหรอโอ้ยตาย
เยอะเลยสินะ
อันนี้มันน่าจะเป็นฉาก cutscene นะครับผมเป็น quest เนาะอันนี้น่าเป็นเทพใหญ่เลย โอ้สู้ไม่ไหวว่ะ อือหือหงอคงต้องยอมว่ะ เอเค skill แม่ง CG แม่งโคตรสวยนะฮะ เป็นเกมน่าจะมาจากค่ายเกาหลีแน่ๆเลยดูทรงนะฮะสวยมากนะฮะ CG ชอบ แต่แบบคือเทพของมันก็จะมีไฮเทคด้วยนะ มีแบบพวก มันก็จะมีพวกอุปกรณ์ไฮเทคด้วยนะฮะแบบไม่ใช่แบบเป็นหินแบบธรรมดานะก็จะเป็นพวก อุปกรณ์อาวุธตีบวกธรรมดาแล้วก็บวกกับพวกเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรเงี้ยเออเห็นว่าเนี่ยมันจะมีถุงมือเหล็กอะไรเงี้ยแหละมันก็เท่ดีนะผมชอบนะฮะ โอเคกดยืนยันปลดล็อก เรียบร้อยจ้ะ ท้าศึกอีกแล้วหรือ โอเคกดอาราชา เอ่อราชันฟ้าบุกกดอัพปุ๊บ กดรับรางวัลอ๋อได้ของรางวัลด้วย โอเคเห็นไหมมันจะสอนไปเรื่อยๆนะฮะเออก็ดีเว้ยเอ้ยรับรางวัลนี้อีกโอ้ยแจ่มเลย อ๋อสงสัยเราผ่านอันนี้มาแล้วไงมันก็เลยได้รับรางวัลนะฮะ อ๋อโอเครับมาดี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  ปึ๊บปึ๊บ ตอนเข้าเกมนะฮะล็อก ไอ ดี ง่ายมากครับผมสมัครเองก็ได้หรือว่าจะใช้ Facebook เข้าก็ได้หรือว่า Google บวกก็ได้ ครับผมง่ายมากๆนะฮะไม่ต้องมาถามผมนะพี่เข้าหน้าเกมให้ผมดูหน่อยไม่ต้องนะคือเกมมันเข้าง่ายมากครับผมผมอยากจะบอกไว้ให้เลยนะจ๊ะเกมเข้าโคตรง่ายนะฮะโคตรพ่อโคตรแม่ง่ายเลยนะจ๊ะ โอเคตามนี้แล้วกันปึ๊บกดออกปึ๊บเรียบร้อยแล้วได้ของแล้วไง กดออกต่อมาที่ขุนพลต่อ อ่าอัปเกรดอัปเกรด
ขนาดหงอคงเจอฉันยังต้องเรียกพี่
นี่ไงเพิ่มดาว โอ้ใช้สองหมื่นแน่ ปรับ โอ้เป็นกี่ดาวแล้วเนี่ย ปรับเรียบร้อยเป็นสองดาวนะครับผมโอ้ status ทุกอย่างเพิ่มขึ้นนะ โอเคยืนยันแนะนำมือใหม่เอ่อยืนยันจะออกจากขั้นตอนไหม อ๋อไม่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 อ่ะปึ๊บให้มันแนะนำไปเรื่อยๆ ถือว่าดีแล้วหงอคงผมมันอัพได้ยังอ่ะโอ้ยยังไม่ได้เลย
นี่
มันกำลังระอุเลย
เวรกรรม
ขนาดหงอคงเจอฉันยังต้องเรียกพี่
อันนี้คืออะไรสมบัติอ๋อมันต้องปลดล็อกรางวัลด้วยนี่หว่าปลดล็อกเลเวลก่อน โอเคงั้นอัปเกรดรองเท้าไปปั๊บเรียบร้อยเลื่อนขั้นให้มันโหดๆ จึ๊บโอเค แล้วก็อัพเลเวลเอ้ยไม่ได้นี่หว่า
ความถึงฉันจะดูโหด
โอเคเหมือนจะไม่มีอะไรให้อัพแล้วนะ
แต่ฉันใจดีนะความแค้นของฉันถึงฉันจะดูโหด
อัพ skill ตัวนี้แล้วกันนะ
แต่ฉันใจดีนะ
โอเคสวยเว้ย
ขนาด
นี่
ใช้ได้ใช้ได้ชอบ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 
แกกล้ามองตาฉันหรือเปล่า
อันนี้หนึ่งดาวเลเวลสิบเลเวลสิบหมดแล้วใช่ไหมโอเคงั้นกดออก ปรับ ปึ๊บมีรางวัลอะไรให้รับไหม นี่ไงโอ้ยอันนี้ต้องเติมเงิน อ๋ออันนี้รับฟรี โอเคผ่านด่านอ๋อ เป็น quest ผ่านด่านนะฮะโอเคเรียบร้อย อันนี้อะไรอ่ะ ปลดล็อกเฮ้ยคืออะไรวะ ผ่านด่านเป็นป้าย quest เหรอ อ๋อน่าจะเป็นป้าย quest นะฮะอันนี้กิจกรรม โอเคถ้ากิจกรรมไหนเราสามารถรับของได้เนี่ยมันจะมีจุดแดงๆเปิดให้ดูนะเออมันจะดีจุดแดงๆบอกนะครับผม ปึ๊บอันนี้เป็นลอเลตเอ้ยไม่เอาอ่ะเอ้ยมี ruby พอป่าวะดูก่อนมีหกร้อย อืมไม่เอาดีกว่าไม่หมุนไม่หมุนไม่หมุน อันนี้เติมเงินซื้อของแน่เลย นี่อัญเชิญปึ๊บมีอัญเชิญแบบเพชรด้วยนะ นี่แล้วก็มีเอ่ออัญเชิญสมบัติเวทนะครับเป็นพวกสมบัตินั่นเองตอนนี้ยังไม่ปลดล็อกนะฮะ ไหนๆมี ruby แล้วก็อ่ะเนี่ยเดี๋ยวกดสุ่ม ruby ให้ดูสักครั้งหนึ่งแล้วกัน ปั๊บเฮ้ย ตัวละคร เป็นชิ้นส่วนใช่ป่ะ อ๋อ โหอี้เป็นชิ้นส่วนนะครับผมก็นึกว่าได้ตัวละครมาเลย มันเราสามารถเก็บพวกชิ้นส่วนไป แตกเป็นตัวละครได้นะเนี่ยอย่างเช่นอ่ะนี่ไงโหอี้ ผมมีสามทับห้าสิบนะฮะอ๋อ โอเคโหอี้โหอี้สามดาวน่าจะโหดอยู่ตัวนี้ นะครับเราก็สามารถดูได้นะว่าตัว monster ตัวไหนมันเป็นเอ่อชนิดตีไกลตีใกล้ นะครับผมก็อ่านเนี่ยสามารถเลื่อนดูได้ตามปกติ นะครับผม โอเคเรียบร้อยสู้ต่ออีกสักด่านหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน อี พี หนึ่งนะฮะก็น่าจะจบก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ย้อนกลับไปเอาของกันดีกว่า ปึ๊บรางวัลเพชรนี่ไงนี่รับรางวัลฟรีอย่าลืมด้วยนี่ไง อ่าเรียบร้อยแวะกลับมาเอาของก่อนนะฮะ ของฟรีอย่าให้ขาดครับผมต้องรีบรับ จึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยกดต่อสู้ผมมองว่าตัวละครในเกมอ่ะมันสวยนะฮะมันทำออกมาได้ดีมากนะฮะ เออผมก็งงเดี๋ยวนี้ทำไมเกมมือถือเดี๋ยวนี้มันทำอลังการมากเลยวะ หรือเพราะว่ามันต้องการแข่งการตลาดกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงนี้คือแบบ เกมมือถือมันนำร่องมากอะคือแบบตอนเนี้ยนะหุ้ยได้การชิ้นส่วนมาด้วยเมื่อกี้อ๋อได้มาสองการ์ดนะฮะ คือเกมตอนนี้คือแบบเกม mobile นี่แม่งมาแรงมากอุ้ย เฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักชื่ออะไรเอ่ย เอ่อฉางเอิ้งนะฮะฉางเอ๋อนะฮะฉางเอ๋อนะฮะโอ้ยน่าจะเป็นตัว sup นะฮะชื่อจริงนี่อ่านยากยาก โอเคเลเซอร์ไปปาปาปาบนกเทพมา
ออกดังไฟฟ้า ผลดังมังกร
ว้าพ่นไฟเพื่อน
มาเป็นสัตว์เลี้ยงฉันเถอะ
สู้มัน เรียบร้อยฉางเอ๋อนะฮะตายเรียบร้อยคาที่นะจ๊ะ อีหนูน้อย จะบุกกับพี่มันต้องฝึกมาให้ดีกว่านี้อีหนูนี่ไงได้มาสิบการ์ดนะครับน่าจะใช่นะตรงนี้สิบการ์ด ปึ๊บอ่ะสอนเราอีกแกกดย้อนกลับอ่ะน่าจะเรียกได้แน่เลยนี่ดูทรงใช่แล้ว นี่ไงฉางเอ๋ออัญเชิญปึ๊บ
แต่งงานคือความฝันของฉัน
โอ้โหแต่งงานในความฝันของฉันอุ้ยตัวละครน่ารักมากเลยคุณผู้ชม โคตรน่ารักอ่ะ
แต่งงานคือความฝันของฉัน
ขอ up level ก่อนแล้วกันนะตัวนี้โอ้ยตัวนี้เป็นสาย support นะดูทรงละน่าจะใช่เพราะฉะนั้นผมจะปั้นตัวนี้แล้วกัน ปึ๊บผมต้องการ support เข้ามาอยู่ในทีมนะฮะ เอาวงอาวุธเอ้ยเลื่อนขั้นอ่าเลื่อนไปเลยแล้วกัน โอเคแล้วก็เลื่อนอาวุธเป็นนี่ประดับเอ้ยเลื่อนไม่ได้ลืมไป กดเลื่อนปึ๊บโอเคเฮ้ยแล้วอุปกรณ์มันตีบวกให้เองเลยเหรอเนี่ยอ๋อเมื่อกี้ผมกดไปนี่หว่าลืมไป นะไหนดู skill ซิ สร้าง หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด นะครับผมเพื่อฟื้นฟูนี่ไงฟื้นฟูให้ทั้งทีมโอ้อัพให้เต็มครับผมอย่าให้ขาด ไปเท่าไหร่โอ้ย หนึ่งพันหกร้อย เนี่ย เราได้สาย support มาอยู่ในทีมแล้วตัวหนึ่งนะฮะ
ขนาดหงอ
โอ้แจ่มๆไว้เกมนี้
แต่งงาน
ชอบนะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปคลิปนี้ นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะแล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์นะครับว่าอยากดู อี พี ต่อๆไปเรื่อยๆๆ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 เลยนะครับช่วยกันนิดนึงนะฮะกระทืบไลค์กันแรงๆนะฮะช่วงนี้ผมเองจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ ฝากสักเล็กน้อยนะฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เลยฮะ นะฮะและสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะฮะไป search หากันเลยนะครับผม Google Play นะฮะใน Play Store นะครับผมหรือจะใน Google อะไรต่างๆก็แล้วแต่เลยนะครับชื่อเกม Sky Hero นะครับย้ำอีกครั้ง Sky Hero นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเองขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นร้านค้าดูก่อน เฮ้ยมีร้านค้าด้วยว่ะอ๋อ นี่ไงปึ๊บน่าจะมีของแคทขายนะเออดูทรงนะฮะน่าจะมีของแคทขายด้วยนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือเปล่าแต่เดาไปก่อนมั่วๆนะครับผมก็ตามนี้นะฮะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม